ในตอนนี้นะครับมือถือรุ่นเก่ากำลังกลายเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ล่าสุดมีข้อสงสัยกันมามากมายว่า มือถือที่ใช้อยู่จะรองรับหรือว่าถูกทิ้งอยู่ข้างทาง เพราะไม่สามารถใช้งานแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ได้ แล้วคุณล่ะรู้หรือยังว่ามือถือของตัวเองเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงนี้หรือไม่ หลายคนจับตาการกลับมาของโครงการคนละครึ่ง ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวช่วงตุลาคม 2568 พร้อมรายละเอียดใหม่ๆ ที่เริ่มมีการเปิดเผยเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่สร้างความกังวลไม่น้อยก็คือ มือถือรุ่นเก่าของคุณจะใช้งานได้หรือเปล่า เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นในพันทิป โดยสมาชิกหมายเลข 8074039 ได้โพสต์ว่า เขาอาจไม่สามารถใช้งานได้เพราะโทรศัพท์ของเขาเก่าเกินไป แต่เรื่องนี้มีจุดหักมุม ธนาคารกรุงไทยเฉลยแล้วว่า ที่มือถือบางรุ่นไม่สามารถใช้งานแอปเป๋าตังได้ เป็นเพราะเหตุผลด้านความปลอดภัยและความสะดวกในการทำธุรกรรม ธนาคารระบุว่าคนที่ใช้แอปกรุงไทยเน็กบน Android เวอร์ชันต่ำกว่า 10.0 จะถูกจำกัดให้ใช้งานไม่ได้ ขอแนะนำให้อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน10.0 ขึ้นไป เพื่อความปลอดภัยสูงสุด และถ้าคุณไม่สามารถอัปเดต Android ให้เป็น 10.0 ขึ้นไปได้จริง ๆ อาจถึงเวลาต้องพิจารณาซื้อมือถือใหม่แล้ว โดยทางกรุงไทยแนะนำให้ติดต่อศูนย์บริการหรือผู้ผลิต หากต้องการปรับปรุงหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เหมาะสม สำหรับผู้ใช้ iPhone ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก นี่คือจุดขัดแย้งที่หลายคนยังไม่รู้ ถ้ามือถือของคุณใช้ iOS เวอร์ชันต่ำกว่า 15 จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องความปลอดภัยล่าสุด วิธีตรวจสอบง่ายๆสำหรับมือใหม่ Android นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วดูที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ เพื่อเช็คเวอร์ชันของ Android ที่ใช้งาน ส่วน iPhone ตรวจสอบเวอร์ชัน iOS ใน Setting ได้เช่นกัน สรุปให้ชัด อัปเดตมือถือของคุณให้ตรงตามเงื่อนไขนี้ มือถือ iOS ต้องมีเวอร์ชัน15 ขึ้นไปนะครับ แต่คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าข้อจำกัดเรื่องเวอร์ชันมือถือแบบนี้ เป็นการบังคับให้คนซื้ออุปกรณ์ใหม่โดยไม่จำเป็น หรือเป็นการยกระดับความปลอดภัยที่จำเป็นจริงหรือไม่ หากคุณมีมุมมองแย้ง หรือเคยประสบปัญหาแบบนี้ โปรดแบ่งปันประสบการณ์ หรือแสดงความคิดว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้กันในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ